มีข่าวรับสมัครเด็กเอ็นที่มีเชื้อโควิด น่ากลัวจังค่ะ อ๋อ อันนี้อัปเดตทันสมัยเลย
อ๋อน่ากลัวจริง
อืมคือหวังจะให้ติดโควิด
หมอเห็นแล้วก็ช็อก
เพื่อเอาเงินประกัน หรือว่าโควิดรอบนี้ไม่อันตรายเหรอคะ
โอ้
อ่า เป็นคำถามเข้ามาค่ะ
คำว่าไม่อันตรายหรือบอกว่าเป็น เอ่อ ความรุนแรงน้อยอะ ยังไงต้องตัดประโยคนี้ออกไปก่อนนะคะ
อืม
คือคำพูดแบบนี้มีโอกาสจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ มันติดแล้วมันก็ไม่เป็นไร งั้นไปติดติดให้มันจบๆเลยดีกว่า เพราะหลายคนเบื่อแล้ว
อืม
เบื่อ เบื่อถึงขนาดที่ว่า อะ ถ้าติดแล้วไม่ตาย งั้นไปติดให้มันจบๆเลยดีกว่า มีหลายคนที่เริ่มคิดแบบนี้
อืม
ซึ่งหมอขอเตือนก่อนว่ามันไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถามว่าทำไมถึงไม่สามารถเทียบความรุนแรงของโอไมครอนกับเดลต้าได้แบบตรงไปตรงมา เพราะว่าการระบาดมันเกิดคนละช่วงเวลา แล้วก็ลักษณะของประชากรในสองช่วงก็ต่างกันค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่เดลต้าระบาดหนักมากๆ หรือว่าตั้งแต่สายพันธุ์อัลฟาเบต้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่เหมาะสม
อืม
ในขณะที่ตอนที่มีการระบาดของโอไมครอนเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนไปค่อนข้างมากในปริมาณพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ก็เลยอาจจะทำให้ดูออกมาเผินๆ ตัวเลขติดเชื้อเยอะ แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยในงานวิจัยที่เมืองนอกเขาทำไว้แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าเป็นจนถึงขั้นต้องเข้า ไอ ซี ยู ไปแล้วนะคะ อัตราการตายจากการนอนใน ไอ ซี ยู ยังอยู่เท่ากัน คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หนึ่งร้อย คนตาย หนึ่ง คนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น้อยค่ะ ถือว่าไม่น้อย เพราะฉะนั้นก็จะไปพูดให้ทุกคนเข้าใจผิดว่า
อืม
เอ้ย ติดแล้วงวดนี้มันไม่ค่อยรุนแรงหรอกไม่ได้ ที่สำคัญคราวนี้เนี่ยดันเจอว่าจำนวนของกลุ่มคนที่ติดเชื้อและต้องเข้าไปรับการรักษาในโรงพยาบาลมากขึ้น ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้รับวัคซีน ก็คือกลุ่มเด็ก
อืม ค่ะ
นะคะ โดยเฉพาะเด็กที่แบบอายุน้อยกว่า ห้า ขวบ แล้วก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่มันเกิดจากการอักเสบของระบบต่างๆในร่างกายเนี่ย
อืม
ถ้าไปอ่านดูจะเห็นว่าน่ากลัวมากเนอะ ซึ่งก็มั่นใจว่าถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยไปอ่านแล้วก็คงไม่อยากให้ลูกหลานตัวเองติด เพราะฉะนั้นบางทีเราจะต้องมองให้กว้างมากขึ้น
อืม
เพราะว่าในภาวะโรคระบาดเนี่ยเรามองแค่ตัวเองคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
คือมันเวลาเราติดโรคหรือว่าติดเชื้อไวรัสไปแล้ว มันไม่ได้มีผลกระทบกับเราแค่คนเดียว มันมีผลกระทบกับคนรอบข้างหรือว่าสังคมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเชื้อที่รุนแรงน้อยลงจริงสำหรับเรา แต่ว่าถ้าเราติดแล้วเราไม่รู้ตัวเรายังมีโอกาสไปแพร่เชื้อโรคให้กับคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเราพบว่าเมื่อเข้าโรงพยาบาลแล้วอัตราการตายก็ยังอยู่ที่มากกว่าร้อยละหนึ่งอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มองให้กว้างขึ้นนิดนึง อย่าไปประมาทมากว่า เอ้ย มันไม่รุนแรงหรอกนะคะ มันยังสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้ เพียงแต่อาจจะไม่ใช่กลุ่มประชากรรุ่นเรา แต่ว่าเป็นในกลุ่มประชากรกลุ่มเสี่ยงคนอื่นเนาะนะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ถ้ามองให้กว้างกว่านั้น คือเนื่องจากว่ามันแพร่ระบาดเยอะมาก มันติดง่ายกว่าเดลต้าค่อนข้างเยอะเนี่ย ถ้าสุดท้ายแล้วเราบอกให้ติดกันไปเลยทั้งประเทศ สมมุติตอนนี้มี เจ็ดสิบ ล้านคนใช่ไหม เจ็ดสิบ ล้านคน สมมติว่าต้องนอนโรงพยาบาล
อื ม
สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ลองคิดดูว่าการแพทย์อะมันรองรับได้เพียงพอแล้วสุดท้ายก็จะเป็นว่าเตียงไม่พออยู่ดี มันก็จะกลับไปสภาพเดิมอีรอบเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทค่ะ ฉีดวัคซีนแล้วไม่ว่าจะกี่เข็ม
อืม
สาม เข็ม สี่ เข็ม ห้า เข็มเนี่ย ก็ยังมีโอกาสติด แต่ถามว่าทำไมต้องฉีดเพื่อช่วยลดการระบาดการแพร่เชื้อลดอัตราการนอนโรงพยาบาล
ค่ะ
นั้นฉีดปุ๊บอย่ามั่นใจมากว่าเอ้ยไม่ติดแน่ๆ ไม่ใส่หน้ากากมีความประมาทมักง่ายไม่เอานะคะ
อืม
แล้วก็บางคนบอกว่าตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค แล้ว negative ก็เลยถอดแมส
อ้อ
ไปในที่สาธารณะมั่นใจว่าฉัน เอ ที เค ทุกวันมัน negative เอ ที เค ก็มีความแม่นยำจำเพาะของเขาซึ่งไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆที่เรามีอุปกรณ์ต่างๆมากขึ้นเนี่ยมันเป็นไปเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงของคนอื่นในสังคมหรือว่ารอบตัวเราได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา เอ ที เคทุกวันมัน
อืม
negative เราฉีดวัคซีนมาครบแล้วคือเกินสามเข็มแล้วเนี่ยหรือบางคนบินไปฉีดนอกหมอเจอเพื่อนที่ฉีดห้าเข็มอะบินไปเมืองนอกเรากลัวมากแล้วฉีดห้าเข็มก็มีนะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ติด เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญไม่ว่าจะฉีดวัคซีนไปกี่เข็มนะคะ เอ ที เค แล้ว negative ก็ยังต้องใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูกให้มันเหมาะสม
อืม
ถ้าหน้ากากอนามัยมันหลวมมากก็มีหน้ากากผ้าทับอีกชิ้นหนึ่งเออให้มันกระชับเนาะ
ค่ะ
ไม่ถอดหน้ากากลงมาใต้คางแบบนี้ เพราะว่านี่คือการเอาเชื้อจากตรงใต้คางกลับขึ้นเข้าปากเข้าจมูก
อาๆ ๆ
อันนี้เห็นบ่อยมากเลยไม่ทำนะคะ แล้วก็ล้างมือก่อนและหลังสัมผัสอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
แล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ
อืม
หลีกเลี่ยงที่แออัดหรือว่าที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท ถ้าบริเวณร้านไหนมันมีให้นั่งข้างนอกลมมันตีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ทานหน่อยในกรุงเทพก็ลำบากหน่อย เพราะช่วงนี้ไม่ใช่ลมไม่ใช่หมอกด้วย
อืม
แต่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อาจจะไม่ได้เหมาะนั่งข้างนอกเท่าไหร่
<laughs>
ถ้าสมมติจะต้องกินอาหารในร้านอาหารเนี่ย ก็พยายามให้ระยะเวลาเนี่ยมันน้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
แม็กซิมัม เลยก็คือ สอง ชั่วโมง เพราะพบว่าถึงใส่หน้ากากแต่อยู่ในสถานที่ปิด สอง ชั่วโมงขึ้นไป
อ๋อ
ความเสี่ยงเท่ากับคนที่ถอดหน้ากากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ๆ
ระยะเวลามีผลสถานที่มีผลเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยๆกันนะคะ
ค่ะ เออ จริง ๆ เนาะ มันก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องป้องกันกันอยู่ดี ให้แบบอย่าประมาทเลยนะคะ ที่สำคัญเด็กเอ็นที่ว่า ที่ประกาศตามหาเด็กเอ็นที่มีเชื้อโควิด เพื่อเอาไปปาร์ตี แล้วก็เพื่อเอาเงินประกัน แบบนี้ไม่สมควรทำเลยจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยทีเดียวนะคะ ฝากเอาไว้ด้วย คุณหมอบอกแล้วเมื่อกี้ ส ดีมากว่า มันไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ เป็นเรื่องของส่วนรวมด้วย เรื่องของโรคระบาดนะคะ
อืม
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสี่และอากาศธาตุผลดีปลี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม